สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม หนูน้อยพาพ่อแม่พี่น้องเอาคืนแล้วท่านผู้ชม เมื่อวานนี้มาสุดซอยเด้อค่ะเด้อ กาชาดพิเศษปกติและ VIP ป้าท่านผู้ชม หนูน้อยบอกว่าได้แล้วคือหยุด เลขมาหน่อยคู่ พ่อแม่พี่น้องได้บ่น้อท่านผู้ชม มาตั้งสี่รอบรวดเลยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้มาเบิ่งท่านผู้ชม เข้าตัวใดแหน่ เมื่อวานนี้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมแตกสุดซอยท่านผู้ชม ฮอดสามตัวแตกสองรอบพุ้นดิท่านผู้ชม มื้อนี้ย้านบ่ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ย้านบ่ ย้านเลขหลุดบ่ ถ้าทางเลขฮานอยหนูน้อยมาแบบนี้ท่านผู้ชม มื้อนี้หนูน้อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังแหน่เด้อค่ะเด้อ ย้านเลขหลุดท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้เข้าสี่รอบ สามตัวแตกสองรอบท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เด่น 2 กับ 3 วิ่งรูดฟันเจาะ 3 กาชาด 62 ท่านผู้ชม 26 ตัวกลับ พิเศษ 862 สามตัวแตก 862 สามตัวแตกท่านผู้ชม ปกติ 16 716 ท่านผู้ชม สามตัวแตก ตัวโตดเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้มีคนได้แน่นอนท่านผู้ชม สามตัวแตก มีคนได้แน่นอน VIP 1221 เมื่อวานนี้เข้าตัวกลับหมดเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ มาครบทั้งสี่รอบท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยก็เจาะเข้าป่าเข้าดงเนาะท่านผู้ชม ตัวเจาะบ่มาจักโตท่านผู้ชม ตัวเจาะบ่มาจักโตอีหลีเด้ท่านผู้ชม 26 นี่หนูน้อยเจาะผิดตั้งแต่แรกเด้อค่ะเด้อ เห็นฮอยขีดออกบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะผิด ตัวเจาะบ่มาจักโตท่านผู้ชม เข้าใน 15 คู่วินทั้งหมดเลย เป็นไปได้จังใดท่านผู้ชม เลขมาตั้งสามคู่ สี่คู่ สี่รอบ เจาะบ่แตกจักคู่ เจาะเข้าป่าเข้าดงท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นมาครบทั้งสองตัวเนาะค่ะเนาะ 2 กับ 3 ท่านผู้ชม เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนูน้อยย้ำเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังไปเบาๆ เด้อค่ะเด้อ ย้านแนวทางตัวเลขหลุดท่านผู้ชม ถ้าแนวทางตัวเลขฮานอยมัดรวมหนูน้อยมาแบบนี้ เป็นสัญญาณเตือนที่ว่า แนวทางอยากจะหลุดแล้วเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ แนวทางฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 31/3/68 นะคะ งวดนี้สิส่งท้ายเดือนมีนาให้บ่น้อท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม ย่านเด้ หนูน้อยย่านหลุดเด้ท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ เด่น 7 80 1 4 5 นะคะ ถึงคิวเลข 7 สิมาแล้วบ่ท่านผู้ชม มื้อนี้เลข 7 เด่นเด้อค่ะเด้อ เด่นทั้งประจำวันแล้วก็เด่นในสูตรด้วยนะคะ เด่น 7 กับ 8 15 คู่วินนะคะ มี 78 70 71 74 75 80 81 84 85 01 04 05 14 15 และ 45 นะคะ เด่น 7 กับ 8 วิ่งรูดฟันเจาะ หนูน้อยว่า 7 กับ 8 จังใดก็ต้องเห็นแน่นอนท่านผู้ชม ไม่หนึ่งตัวก็สองตัว เด่น 7 กับ 8 หนูน้อยวิ่งฟันรูดเจาะ 7 เด้อค่ะเด้อ 6 คู่เด่นเน้นเจาะ 70 71 74 75 80 และ 04 นะคะ สองคู่วัดใจนะคะ หนูน้อยเจาะให้ 70 74 เด้อค่ะเด้อ 70 74 นะคะ สองคู่วัดใจ ท่านผู้ชม มื้อนี้ถ้าแนวทางฮานอยมัดรวมหนูน้อยบ่หลุด หนูน้อยว่าหนูน้อยสิเจาะแตกอยู่เด้ท่านผู้ชม มื้อนี้ 7 มันเด่น 7 มันเด่นสุดๆ เด้อท่านผู้ชม วิ่ง 7 รูด 7 สุดซอยนะคะ ถ้าแนวทางบ่หลุดนะท่านผู้ชม หนูน้อยว่าเจาะแตกแน่นอนเลย ติด 7 นี่ล่ะท่านผู้ชม 70 71 74 75 นี่ล่ะท่านผู้ชม ต่อมาเบิ่งเด่นประจำวันท่านผู้ชม วันนี้เด่นประจำวันนะคะ เด่นประจำวันชน 7 นะคะ ชน 7 กับ 0 เด้อค่ะเด้อ ชน 7 กับ 0 พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งพิจารณาเด้อค่ะเด้อ มักกะจัด ขัดกะเลื่อนผ่านท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ลืมท่านผู้ชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำโม แอดไอดีไลน์ สแกน QR code เด้อค่ะเด้อ สแกน QR code แล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ ต่อมาชุด 3 ตัวท่านผู้ชม มื้อนี้ถ้าบ่หลุดชุด 3 ตัว เปอร์เซ็นต์เข้าเด้อท่านผู้ชม เปอร์เซ็นต์มามีแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้ 3 ตัวมาแล้ว 3 ตัวแตกตั้งสองรอบนะคะ เพราะว่าทางเลขหนูน้อยถ้า 3 ตัวเข้าแบบนี้ มื้อนี้ก็บ่น่าพลาดท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับชุด 3 ตัว คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ